ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีกับชออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม หมาเห่าเต็มที่เลยหลังจากลงคลิปไปป่าแตกพี่น้องผม ฟังเสียงหมาเห่า ลงคลิปไปป่าแตก คนเข้าไปสี่ห้าคนพี่น้อง คิดเบิ่งขนาดนี้ ตอนนี้ตี 4 กว่าพี่น้องผม ตอนนี้ตี 4 กว่า บ่าวมีบ่ทันเขาเจ้าแล้ว ลงมาว่าสิเปิดร้านบ่เปิดเลย เฮาก็มีหม่องใหม่ไปพี่น้องผม ไปยิงหนูอยู่ห้วยก่อน ไปหาเบือกระโพกใส่หนูอยู่ห้วยก่อน แล้วก็เฮาจั่งไปลุยป่าเห็ดกันอีกหม่องหนึ่งที่เขาเจ้าบ่ทันค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้ ส่วนป่านี่ต้องยอมพี่น้อง สามสี่คนบุกตะลุยเข้าไปในป่าเลย หวังว่าสิบ่เหยียบกับระเบิดคือจั่งบ่าวมีเหยียบเลยพี่น้องเด้อ อวยพรให้โชคดีโชคใด คันเห็ดเกิดอยู่ป่าขี้หม่องมันกองนำกองขี้กองใดก็อย่าไปเอาพี่น้องผม มันบ่ดีเนาะครับพี่น้องเนาะ คันไปขายพี่ขายน้องผู้อื่นกินก็บ่ดี เอาไป ไปลุยกันพี่น้องผม สิได้หนูได้นกได้อิหยังกินนั่น ไปลุยกัน ลุย ก็สิว่าป่าเห็ดแตกบ่พี่น้อง นี่หมาเห่าเป็นหยังอยู่นำป่านี่พี่น้องผม คือเบิ่งออกได้เลยว่า ป่าหลังโรงป่าฮ้างนี่เฮาเอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง เอาบ่อยู่แล้ว มันก็เอาบ่อยู่ตั้งแต่บ่าวมีเก็บเห็ดไปแจกเขาเจ้าพุ้นล่ะพี่น้องผม ไปเฮาลุย หาซันโวหนูดีกว่า แล้วก็จั่งไปป่าเห็ดหม่องที่ยายพาไปมื้อเช้า วานก่อน ลุยพี่น้องผม เอา คือมีคนพี่น้องผม คือมีคน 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 เสียงไฟเห็นบ่ นั่นพี่น้อง นั่น เจ้าเฮ็ดอีหยัง ตี 4 ตี 4 ออกมาเฮ็ดอีหยัง น่าสงสัยพี่น้อง น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ตี 4 มีแสงไฟออกมาผู้เดียว บ่าวมีพ้อคลองหนูมันแล่นอยู่พี่น้อง นี่ เป็นคลองหนูมันแล่นอยู่นี่ นี่ นี่เด้อครับเด้อ บ่าวมีสิห่างกรงไว้ตี 3 นี่ล่ะ สิบ่มากวนมันพี่น้องผม สิบ่มากวนมัน เอาพี่น้องผม มันเป็นคลองอยู่นี่ นี่ มันเป็นคลองขึ้นมาจากในกอไผ่ มันเป็นคลองออกมาจากในกอไผ่พี่น้องผม นี่ บ่าวมีดักไว้นี่แล้ว มาลุ้นกัน มาลุ้นกันมื้อเช้า มันต้องมากินน้ำพี่น้องผม มันต้องมากินน้ำ อุ้มนี่ก็เหมาะพี่น้องผม อุ้มนี่ก็เหมาะ นี่ก็เป็นกอไผ่ นี่ก็เป็นกอไผ่พี่น้อง นี่เป็นกอไผ่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่เป็นกอไผ่ นี่เป็นบุง เป็นบุงฮิมห้วย บ่าวมีสิดักไว้หม่องนี้ ดักไว้เบิ่งซื่อๆ นี่ละ เอาเข้าอ้อยไว้เนาะพี่น้องเนาะ กับเหล็กจัดไปพี่น้องผม คือของหมู่นี้บ่ลองเฮาบ่ฮู้ เพราะว่าหนูมันอยู่ห้วย อยู่นำกอไผ่อยู่ห้วย บาดที่นี่เฮาเฮ็ดจั่งซี้ บาดเทื่อหมานพี่น้องผม สูตรใหม่ของบ่าวมี จัดไป พี่น้อง เหยื่อเหมือนเดิมคือเก่าของเฮาพี่น้องผม เหยื่อเหมือนเดิมคือเก่าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อ จัดไป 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 เป็นบุง เป็นบุง หวังว่าสิหมาน ไป ลุยกันต่อเลยพี่น้อง หลังต่อไป คือเป็นหยังจั่งบ่าวมีจั่งเฮ็ดแบบนี้ ตามที่บอก มันติดห้วย มันต้องลงมากินน้ำหนู สังเกตหนูทุกตัวกินข้าวต้องกินน้ำ อันนี้มันติดกอไผ่ติดห้วย ก็ลองเบิ่งเลยพี่น้องผม บ่ลองเฮาบ่ฮู้ ต้องลองสูตรใหม่ไปเรื่อย ไป ไป นี่กอไผ่ตรงนั้นพี่น้อง เดี๋ยว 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 เป็นบุงเด้อ เป็นบุงกอไผ่ทั้งนั้น มันสิไปไสดี บ่แม่นเห็นหนูบ่ ว่าหั้นตัวหนึ่ง อุ้ย มันห้วย แถวนี้ก็เหมาะพี่น้อง โอ้ย คนไปเก็บเห็ดเบิดก่อนแล้วนะ แถวนี้ก็เหมาะพี่น้องผม แถวนี้ก็เหมาะ นี่เป็นกอไผ่ ไผ่มันสิลงไปห้วย เป็นกอไผ่ เป็นกอไผ่ เอ้า แถวนี้จักหลังพี่น้องผม แถวนี้จักหลัง หม่องหว่านข้าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หม่องหว่านข้าวใหม่ แถวนี้จักหลังหนึ่งพี่น้องผม จัดไป จัดไป ไปพี่น้อง เหมือนเดิมคือเก่า ใส่ข้าวลงไป ใส่ข้าวลงไปพี่น้องผม เหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไป หลังต่อไปอีกสองหลังพี่น้องผม อีกสองหลังพี่น้องผม โอ้ย มีแต่ฮอยคนเหยียบไฮ่นา ฮอยคนเหยียบไฮ่นาพี่น้องผม เอา ไว้นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไว้นี่อีกหลังหนึ่ง หนูมันต้องมา หนูมันต้องมา นี่ หนูมันต้องมาแถวนี้ละบ่าวมีว่า มา กินข้าวเก่งเหลือเกินหนูซุมนี่ เอา พาพี่พาน้องมาดักหนูตอนตี 3 พี่น้องผม ดักหนูตอนตี 3 เป็นจั่งใดพี่น้องผม น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป เหลือหลังสุดท้าย เข้าไปลุยกันเลย ติดห้วยพี่น้องผม มันเป็นที่ติดห้วย มันเป็นที่ติดห้วย น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแล้วว่า พี้หลังหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่พี้ซะ หลังหนึ่งอยู่พี้ซะพี่น้องผม นี่ บ่าวมีสิห่างไว้เป็นที่เด็ดเลยหม่องนี้ นี่ ห่างไว้นี่พี่น้อง จัดไป จัดไป เรียบร้อยเลยพี่น้องผม หลังสุดท้ายของเฮา เป็นป่าหญ้า เป็นป่าหญ้าพี่น้อง นี่ นี่ มันเป็นสูตรใหม่ หนูมันต้องแล่นลงมา หากินหญ้า เอ้ย บ่แม่น หากินข้าว นี่ เดี๋ยวหว่านไว้ใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหว่านไว้ใหม่ๆเลย มันต้องจัดการข้าวละพี่น้องผม เอา ไป เอา ไปต่อ ไปต่อพี่น้องผม ต่อหลังสุดท้ายแล้ว นี่ นี่ ไป มันก็ต้องจังซี่ มันก็ต้องจังซี่ ไปทางใดดีล่ะบ่าวมี ข้าวก็บ่เป็นตาเกิดดอกพี่น้อง การปั่นมันเป็นลักษณะแปลกๆ ซึ่งบ่าวมี โอ้ย เหยียบกับเจ้าของซะบ่ล่ะ ขึ้นพี้พี่น้อง เหยียบกับเจ้าของบ่ได้เด้ น้ำ นั่นคือแหล่งน้ำ พี้คือคู คือคัน ไปพี่น้องผม บักม่วงบ่ อยากกินบักม่วงจักหน่วยเด้ ลงมาเลย ม่วงสุกจักหน่วย ม่วง โอ้ กัดขวนเบิดแล้วตัวนี้ ม่วงน้อยสุกพี่น้อง กินได้ นี่แหละที่เข้าไปบ่ายโบก แก้กระหายได้พี่น้องผม ไปก็ได้แต่หวังว่าเฮาสิได้ผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่หวังว่าเฮาสิได้ผล เบิ่งป่าทีละหกส่ำใดพี่น้องว่า เอาพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ อธิบายให้เข้าใจ ดักหนูตอนตี 3 อยู่ระหว่างกอไผ่ห้วย อยู่ระหว่างคูห้วย หม่องมีน้ำ แล้วก็หม่องนาที่บ่าวมีหว่านข้าวใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าหนูมันต้องแล่นลงแล้ว มันมีฮอยขวด มันมีฮอยขวด บัดทีนี้มันก็ขวดกินข้าวแล้ว มันก็ต้องแล่นลงมากินน้ำ ซึ่งบริเวณเฮาดัก เฮาก็ดักฮิมคันแทพี่น้องผม ส่วนหลังอยู่กอไผ่มันเป็นคลองออกมากินน้ำเหมือนกัน เฮาดักอยู่คลองมันเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นอยู่ห้วย เฮาก็ดักอยู่ใต้พุ่ม ก็ต้องลองเบิ่งกันล่ะพี่น้อง สูตรนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชมเชียร์ให้บ่าวมีเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องผม โฆษณาก็ลงน้อยลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พยายามย้ำให้ฟังทุกคลิปแล้วว่าโฆษณาลงน้อยลง พี่น้องก็ได้เบิ่งกันแบบเต็มอิ่มมากขึ้น บ่ได้มีอิหยังขวางหูขวางตาของพี่น้อง ครับผม ทุกแรงใจสำคัญ มีความสำคัญยิ่งยวดต่อช่องเฮาพี่น้องผม ขาดพี่ขาดน้องบ่ได้ดอกบ่าวมี คันขาดพี่ขาดน้องตาย โรคซึมเศร้ากำเริบแน่นอน ใจสิขาดคันบ่มีพี่น้องเบิ่งนำ บ่อยู่นำก็ได้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จั่งมาลุ้นกัน มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันพี่น้องผม ว่าแม่นบ่พลาดแล้ว ว่าแม่นบ่พลาดแล้วพี่น้อง